วันนี้พามาชมวัตถุมงคลหลวงพ่อนรงค์นะครับ วัดมะเกลือ คือทางวัดเขามีงานวัดงานประจำปีนะครับ วัดมะเกลือก็อยู่ที่จอมทองนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่วัดมะเกลือนะครับ พาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวงานวัดนะครับ วัดมะเกลือหรือว่าวัดมงคลวราราม อยู่ที่ดาวคะนองครับ เป็นวัดของอดีตเกจิชื่อดังนะครับ หลวงพ่อนรงค์วัดมะเกลือนะครับ งานก็เริ่ม สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง เก้า เมษายนนะครับ เพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวงานวัดนะครับ ก็มากันได้เลยนะครับ ยังมีอีกหลายวัน วันนี้ก็จะพาเที่ยวชมงานวัดและก็ชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อนรงค์นะครับ ถือว่าท่านเป็นเกจิชื่อดังในย่านนี้เลยนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็สายเหนียวนะครับ นี่ครับบรรยากาศงานวัด หลวงพ่อนรงค์วัดมะเกลือนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นพระเกจิ ที่เลื่องชื่อในด้านคงกระพันในแถบพื้นที่ฝั่งธนบุรีนะครับ จะให้รู้จักกันเป็นอย่างดี หลวงพ่อนรงค์เป็นชาวอยุธยาเกิดปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ในสมัยเด็กบิดาได้ไปฝากอยู่กับหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง แล้วท่านก็ได้เรียนวิชาอยู่ถึง หก ปีนะครับ เมื่ออายุครบเกณฑ์ทหารได้รับราชการจนได้ยศเป็นนายร้อยเอกนะครับ ต่อมาท่านคงเบื่อหน่ายทางโลกนะครับ จึงลาออกจากราชการ เดี๋ยวพามาดูวัตถุมงคลของท่านก่อนนะครับ นี่ รุ่นหนึ่งนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ แสนห้านะเพื่อนๆ แสนห้านะ ส่วนเหรียญพวกนี้ก็ราคาไม่สูงมากนะครับ มีสามร้อยนะครับ รูปหล่อท่านก็มีนะ ก็ หลักพันเหมือนกันรูปหล่อนี่รุ่นหนึ่งเนื้อทองคำแท้นี่แสนห้าเลยนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นี่อย่างเหรียญพวกนี้ก็ สามร้อยแล้วก็ มีเป็น รูปเหมือนนี่ก็สามพันห้านะ วัตถุมงคลของท่านเขาบอกว่าเป็นสายเหนียวนะ นี่ รุ่นที่สองก็เป็นทองคำนะอันนี้แสนหนึ่งถ้ารุ่นสอง รุ่นหนึ่งนั้นแสนห้านะ แต่เหรียญที่ว่าเนื้อธรรมดาอย่างนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ หลักร้อยนะครับ อันนี้แหวนนะครับแหวน แหวนนี้ก็เป็น ลงยานะครับแหวนลงยาเป็นรูปท่านนะครับ ราคาก็ยังอยู่หลักร้อยนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ นี่ นี้ก็สามร้อยนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อผง มากันได้นะครับมาเช่าบูชาที่วัดได้ ภายในงานนะครับ นี่ครับสวยด้วยนะครับ แบบนี้หนึ่ง หนึ่งพันนะครับเป็นเหรียญ นี่อย่างนี้ สามร้อยนะครับ มีสามร้อยมีห้าร้อยประมาณนี้นะครับเพราะว่าแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ราคาไม่สูงมากจะสูงก็ตรงที่ รุ่นเก่าๆแล้วก็เป็นเนื้อทองคำนั่นแหละครับ อย่างนี้ก็หลักร้อยสามร้อยอย่างนี้ครับ สองร้อยสามร้อยประมาณนี้ นี่อย่างนี้สองร้อยนะครับเหรียญนี้ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนี่ก็มีครับท้าวเวสสุวรรณนี่รู้สึกจะสร้างใหม่นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างทางวัดสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ถ้ารุ่นที่พศลึกๆที่ทัน หลวงพ่อนั้นก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับ ถือว่าท่านเป็นเกจิชื่อดังเหมือนกัน ถ้าพศลึกๆนี่ก็ราคา หลักแสนเหมือนกันนะครับแต่ต้องเป็นเนื้อเนื้อทองคำนี่นี่ อย่างอย่างเหรียญที่ว่าไม่ใช่เนื้อทองคำก็หลักพัน หลักร้อยก็มี หลังจากพาชมวัตถุมงคลแล้ว ผมก็จะพาเดินชมเที่ยวงานวัด แล้วก็จะพาไปกราบ รูปเหมือนหลวงพ่อนรงค์นะครับ เล่าต่อให้ฟังนะครับ ประวัติของหลวงพ่อนรงค์นะครับ คือ ท่านเคยไปรับราชการ เป็น ยศเป็นนายร้อยเอกนะครับ ต่อมาท่านคงเบื่อหน่ายทางโลกนะครับ จึงลาออกจากราชการเมื่ออายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่วัดนางนอง จำได้ว่ามีหลวงพ่อ เม่งวัดบางสแกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ อยู่ในตอนนั้นด้วยนะครับ หลวงพ่อนรงค์เมื่อบวชเป็นพระได้สละสมบัติส่วนตัวเช่นที่ดิน มาพัฒนาวัดมะเกลือ ซึ่งสมัยนั้นเกือบจะเป็นวัดร้างนะครับ และพื้นที่ของวัดส่วนใหญ่ถูก ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆครอบครองนะครับ เมื่อหลวงพ่อนรงค์ได้มาอยู่ที่วัดมะเกลือ ท่านต้องต่อสู้ทางกฎหมายเอาที่ดินของวัดคืนมาจากชาวบ้าน ในที่สุดนะครับก็ประสบความสำเร็จได้ที่ดินกลับคืนมากว่า สิบ ไร่ หลวงพ่อนรงค์ท่านชอบศึกษาด้านวิชาอาคมมาตั้งแต่สมัยอยู่กับหลวงปู่ศุขนะครับ เมื่อเป็นพระทำให้มีผู้มาเลื่อมใสได้อย่างรวดเร็วนะครับ สังเกตได้ว่าเหรียญรุ่นแรกสร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งหลวงพ่อยังบวชได้ไม่ถึงสิบพรรษานะครับ คือท่านเก่งตอนเป็นฆราวาสด้วยนะครับ หลวงพ่อนรงค์จัดสร้างวัตถุมงคลเพียงไม่กี่รุ่น เช่นเหรียญรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ รุ่นลุงหลานปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญรุ่นเสกตะบัน เหรียญรุ่นสร้างตะบัน แล้วก็พระสมเด็จหลังรูปหลวงพ่อ แล้วก็พระผงรูปหลวงพ่อ เหรียญหนุมานเป็นต้นนะครับ พระเครื่องของท่านจะมีประสบการณ์เยี่ยมด้านคงกระพัน แล้วก็แคล้วคลาด หลวงพ่อนรงค์มรณภาพประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ หลวงพ่อนรงค์ท่านเป็นศิษย์ยุคเดียวกับหลวงพ่อ เอียวัดบ้านด่าน หลวงพ่อหน่าย แล้วก็ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ หลวงพ่อพุธวัดเขาไม้แดงนะครับ จะเป็นเกจิรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าท่านเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สำหรับใครอยากมาเช่าวัตถุมงคล ของหลวงพ่อนรงค์ที่วัดมะเกลือก็ มากันได้นะครับ ถือโอกาสมาเที่ยวงานวัดยังอีกหลายวันนะครับ นี่ครับของกินเยอะแยะมากมายเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้นะครับ สวัสดีครับ